วันเสาร์เนาะพี่น้อง วันเสาร์ที่ 10 มกรา ตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะคะ สวัสดีเด็กๆทั่วโลกด้วยนะคะ มื้อนี้กะทำภารกิจคือเก่าจ้าพี่น้อง มาเลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าจ้า จะมาดูว่าน้ำไฮ่ใดเนาะจ้ะ ที่เพิ่นแห้ง แต่ละมื้อแต่ละเช้าเฮาก็ต้องมาเลาะเบิ่งแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ว่าน้ำไฮ่ใดเพิ่นแห้ง เฮาก็ต้องเอาน้ำเข้าเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวเพิ่นกำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ ข้าวเขาก็อาจจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาใจใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นนาแล้งเนาะจ้ะ หรือที่เรียกกันว่านาปังนั่นเอง เป็นข้าวนาแล้งเนาะจ้ะ มันก็สิบ่คือข้าวนาปีเนาะค่ะทุกคน น้ำก็จะขาดบ่อย เฮาก็ต้องคอยมาเติมใส่ ให้เขามีน้ำตลอดค่ะเพื่อนๆ บ่ให้น้ำแห้งเนาะ เพื่อเขาจะได้ชุ่มชื้นแล้วก็ดูดอาหารดูดปุ๋ยไปใช้เลี้ยงลำต้นเขาได้ดีขึ้นค่ะ นี่เป็นท่อส่งน้ำ แต่ละเช้ายายไก่ก็สิมาย่างเบิ่งแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มาย่างเบิ่งว่าไฮ่ใดน้ำบ่มี ไฮ่ใดน้ำขาด ก็สิปล่อยน้ำเข้าค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะค่ะ อากาศหนาวเย็นหลายวันแล้วค่ะ น้องข้าวของเราก็คงจะหนาวเหมือนกันนะคะ <laughs> น้ำค้างก็ลงเยอะค่ะพี่น้อง นี่ชมบรรยากาศข้าวนาปังของเรา ความสวยงาม ยาวเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่ต้นปี เฮาหว่านตั้งแต่พฤศจิกา พฤศจิกาประมาณกลางๆเดือนค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะจะเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ข้าวเขาก็นี่โตเต็มที่แล้วค่ะ โตเต็มที่ ยาวแล้ว น่าจะประมาณ 30 เซนได้ค่ะพี่น้อง จากการคาดคะเนประมาณนั้น แต่เห็นหลายๆที่หลายๆหม่องเพิ่นกะเพิ่งหว่านกันกะมีเนาะค่ะ เพิ่งหว่านเพิ่งเฮ็ดกันกะมีค่ะ บางคนกะเพิ่งหว่านตอนหลังปีใหม่นี่เองค่ะทุกคน กะได้คือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าแล้วแต่ความพร้อมความถนัดเนาะ อันนี้เฮาพร้อมเร็ว เฮากะเฮ็ดเร็วค่ะ ก็เลยหว่านเร็วนิดนึง เพราะว่าภารกิจมีหลายอย่างค่ะ ช่วงไหนว่างเฮากะเฮ็ดไปก่อนค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศก็หนาวคือเก่าค่ะทุกคน แต่ว่าก็บ่ส่ำเมื่อวานค่ะ อากาศอุ่นขึ้นนิดนึง นี่ ที่ตะเว็นขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้ไออุ่นจากแสงแดดนี่เฮากะอบอุ่นค่ะ อบอุ่น ความอบอุ่นจากแสงแดดนี่อบอุ่นเด้อพี่น้อง ถ้าผิงไฟกะจะฮ้อนไปเนาะพี่น้องเนาะ นั่งผิงแดดนี่ขนาดนั่งนานๆยังฮ้อนเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวของเรา บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ แค่มาอัปเดตข้าวนาปรังให้พี่น้องชม แล้วก็ยายไก่สิมาเข้าน้ำค่ะ ตอนเช้าก็เลยถือโอกาสเฮ็ดคลิปถ่ายข้าวให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะ ว่าข้าวของเรายาวแค่ไหนแล้ว โตขนาดไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ หัวโปกก็มีเด้อค่ะพี่น้อง นู่น ไฮ่นี้หัวโปกหลาย <laughs> มันวันที่หว่านนะคะ มันลมแรง หว่านไปแล้วมันย้อนกลับ มาเลยบ่ถึงค่ะ ตรงกลาง ไฮ่ในใหญ่กะบ่ถึงค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงไปในไฮ่นา แต่เฮายืนหว่านอยู่ข้างหน้า เพราะว่าอยากให้มันเป็นฮ่องเป็นฮอยเนาะ นี่ก็คือข้าวนาปรังค่ะ ก็เป็นปีแรกค่ะที่เฮ็ด ก็บ่รู้ว่าผลผลิตสิเป็นแนวใดนะคะ ก็คอยติดตามตอนต่อไปค่ะ <laughs> บ่รู้ว่าจะงามต่อต้นหรือเปล่าค่ะ บ่รู้สิได้อันหมากได้ผลส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เป็นปีแรกที่ทดลองเฮ็ดค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า